พชร์ อานนท์เผยเคยคุยกับแตงโมนิดาทำให้รู้ว่าแตงโมรักกระติกมาก คนดังในวงการบันเทิงหลายคนต่างออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลหลังได้ฟังคำแถลงของกระติกผู้จัดการของแตงโม แม้กระทั่งคนดังในวงการบันเทิงอย่างพจน์ อานนท์ที่ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความว่าถ้าโมเสียชีวิตไปก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเงินกระติกก็หายไปเหมือนกันลูกก็ต้องเข้าโรงเรียนซึ่งโมช่วยเหลือมาโดยตลอดจะหาความลำบากมาให้ตัวเองทำไม และพจน์ อานนท์ก็ได้เสริมต่อว่าเราไม่รู้ว่าโมกับเขาสนิทมากแค่ไหนรู้แต่ว่าโมรักผู้จัดการคนนี้มากโมพูดให้ฟังบ่อยๆตอนเปลี่ยนผู้จัดการเคยคุยกับน้องมาบ้างแต่ถ้าเราเป็นโมเราเสียใจนะที่ได้ยินเพื่อนรักพูดแบบนี้ แต่ก็นั่นแหละน้องอาจจะไม่ทันได้คิดแต่พอพูดไปออกจากปากไปแล้วโคตรจะทำร้ายจิตใจคนที่ได้ยินเลยจริงๆไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกเดี๋ยวคนจะหาว่าก่อกระแสอีกแต่บางครั้งคำพูดมันก็เป็นนายเราพูดอะไรไปแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยมันอาจจะทำลายชีวิตเราเลยทั้งชีวิตก็ได้คิดก่อนพูดดีที่สุดถ้าคิดไม่ทันก็ไม่ต้องพูด และขอให้แตงโมไปแบบมีความสุขสวยๆเถอะทางเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณแตงโมด้วยนะคะ